สำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้ในตัวเครื่อง Cameo V สี่ นะครับ จะมีอะแดปเตอร์สายไฟ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี แล้วก็จะมีใบมีดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอะแดปเตอร์สำหรับใช้กับใบมีดรุ่นต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นรองตัดตัวนี้นะครับที่มีขนาด สิบสองคูณสิบสอง นิ้วนะครับ ใช้สำหรับในการรองตัดวัสดุประเภทต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูด้านในของตัวเครื่องเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยฝาตัวนี้สามารถเปิดขึ้นได้ นะครับบริเวณด้านในของตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ช่องตรงนี้เอาไว้สำหรับใส่ใบมีดนะครับทำการตัดกับวัสดุลักษณะต่างๆนะครับ ส่วนช่องที่ใช้สำหรับเสียบสายไฟหรือว่าสาย ยู เอส บี เนี่ยจะเสียบจากบริเวณด้านข้างตรงนี้ของตัวเครื่องนะครับ สำหรับด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ ตัวช่องตัวนี้สามารถดึงออกมาได้นะครับ พอดึงออกมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ใช้สำหรับในการตัดสติกเกอร์หรือว่าเฟกจำนวนที่มีความยาวนะครับ ทีนี้ด้านในตัวเครื่องนะครับสำหรับตัวเหล็กตัวนี้จะเป็นตัว feed ตัวชิ้นงานนะครับ แล้วก็ตัวกิ๊บสีขาวตำแหน่งต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวล็อกแผ่นรองตัดหรือว่าล็อกตัวชิ้นงานไว้ให้เวลาเราตัดนะครับ ซึ่ง ตัวเหล็กตัวกิ๊บล็อกพวกนี้สามารถขยับหรือเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ ตามที่ขนาดชิ้นงานของเราได้เลย ส่วนทางขวานะครับ ช่องตรงนี้สามารถเปิดออกได้นะครับ จะเป็นช่องสำหรับเก็บอุปกรณ์ใบมีดของเรานะครับสำหรับการเคลื่อนย้ายตัวเครื่องไปข้างนอกนะครับ อันนี้จะเป็นใบมีดที่มีไปให้ในตัวเครื่องนะครับ ใช้สำหรับในการตัดวัสดุนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยเราจะใส่จากช่องหมายเลขหนึ่งนะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีแถบแม่เหล็กนะครับ แล้วก็จะมีตัวเขี้ยวเป็นตัวเขี้ยวล็อกของเขานะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ดันใบมีดเนี่ยลงไปให้สุดนะครับ หลังจากนั้นดันตัวกิ๊บล็อกตัวนี้เข้าไปนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นการใส่ใบมีดนะครับ สำหรับอะแดปเตอร์ที่มีไปให้ในตัวเครื่องนะครับสำหรับอะแดปเตอร์ที่เป็นสีฟ้านะครับจะเป็น sketch pen ใช้สำหรับปากกาของเครื่อง Silhouette นะครับสำหรับสีเทานะครับใช้สำหรับ Deep Cut กับ Premium Blade นะครับ Deep Cut เนี่ยจะตัดงานได้มากกว่า สอง มิลนะครับส่วน Premium Blade เนี่ยจะเป็นใบมีดที่ทนกว่าใบมีดปกติ สอง เท่านะครับส่วนสีขาวนะครับจะใช้สำหรับ Craft Blade ก็คือใช้สำหรับในการตัดหนังหรือว่าโฟม เอ วี เอ นะครับหรือว่าวัสดุที่มีความหนากว่าวัสดุทั่วไปนะครับ สำหรับสีดำนะครับจะเป็น Standard Blade ใช้สำหรับในการตัดวัสดุทั่วไปนะครับแต่อะแดปเตอร์ตัวนี้จะใช้กับใบมีดรุ่นเก่าๆนะครับซึ่งใบมีดรุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่สามารถปรับใบมีดได้แบบอัตโนมัตินะครับ สำหรับด้านข้างตัวเครื่องนะครับช่องทางซ้ายสุดด้านในนะครับจะเป็นช่องสำหรับเสียบสายไฟเพื่อทำการเปิดเครื่องขึ้นมาใช้งานนะครับส่วนช่องถัดไปนะครับจะเป็นช่องสำหรับเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับจะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับในการเปิดปิดเครื่อง ทีนี้หลังจากเราเสียบสายไฟนะครับแล้วเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยตัวเครื่องจะโชว์ไฟสถานะด้านข้างตรงนี้นะครับหน้าที่การทำงานก็คือตัวลูกศรขึ้นเนี่ยจะเป็นตัว feed เอาชิ้นงานเข้าไปในตัวเครื่องนะครับเตรียมเพื่อที่จะตัดนะครับส่วนลูกศรลงเนี่ย feed เอาชิ้นงานออกหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับตัวเครื่อง Cameo V สี่ นะครับเขาสามารถตัดให้ได้สองระบบก็คือตัดผ่านสาย ยู เอส บี ทั่วไปนะครับอีกระบบหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาให้นะครับก็คือตัดผ่านระบบบลูทูธนะครับ ถ้ากรณีที่ต้องการเชื่อมต่อเป็นระบบบลูทูธนะครับให้กดปุ่มเครื่องมือบลูทูธ หลังจากนั้นตัวเครื่องเนี่ยจะเปลี่ยนไฟสถานะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเรากดที่ปุ่มลูกศรขึ้นนะครับ จะเป็นการ feed ตัวชิ้นงานเข้ามาในตัวเครื่องทีนี้ตัวเครื่องเนี่ยจะมีไฟสถานะเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ส่วนลูกศรขึ้นกับลงนะครับเป็นการเลื่อนชิ้นงานเข้าออกในตัวเครื่อง ทีนี้ขั้นตอนการใส่ตัวชิ้นงานเข้าไปนะครับให้เลื่อนถาดสไลด์ด้านล่างออกมาทีนี้ตัวถาดด้านหน้านะครับสามารถปรับความกว้างของตัวชิ้นงานได้นะครับ ปรับตามความกว้างของตัวชิ้นงานได้เลยนะครับ นำสติกเกอร์หรือว่านำตัว flex เนี่ยใส่ไปที่ด้านหน้าตัวเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็ปรับให้ได้ตามขนาดหน้ากว้างของตัวชิ้นงานของเรานะครับ สำหรับบริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง Cameo V สี่ นะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะมีช่องสำหรับในการตัดตัวชิ้นงานเพื่อเอาออกมาดูก่อนได้ว่าชิ้นงานที่เราตัดเนี่ยขาดหรือเปล่านะครับ เวลาใช้งานเนี่ยให้เอาตัวกิฟล็อกทั้งสองด้านลงนะครับเพื่อเป็นการล็อกตัวชิ้นงานเอาไว้ หลังจากนั้นเลื่อนตัวใบมีดตัวนี้นะครับไปให้สุดตัวชิ้นงานเลยเพื่อเป็นการตัด แล้วก็ล็อกตัวกริปเขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับด้านหลัง
สนใจติดต่อ ido4idea Chiangmai